มรดกทางการเมืองจากฮุนเซนสู่ฮุนมาเนตอาจจะนำมาสู่ความแตกแยกและเลวร้ายกว่าเดิมในอนาคต สำนักข่าว Radio Free Asia ได้มีการพูดถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนซึ่งณเวลานี้กำลังมีการมอบมรดกทางการเมืองให้กับลูกชายของเขาฮุนมาเนต ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนักวิเคราะห์ทางการเมืองได้มีการมองว่าเส้นทางทางการเมืองของนายฮุนมาเนตที่ถูกวางไว้ด้วยพ่อของเขานายฮุนเซนนั้นจะไม่ทำให้ฮุนมาเนตเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและฮุนมาเนตก็จะล้มเหลวหากปราศจากพ่อของเขา โดยทาง Radio Free Asia ได้มีการวิเคราะห์ไว้เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2023 ที่ผ่านมานะครับ โดยได้มีการพูดถึงประเด็นที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชามีการเตรียมการมอบมรดกทางการเมืองให้กับบุตรชายของเขาอย่างนายฮุนมาเนต ทั้งนี้การถ่ายโอนอำนาจดังกล่าวรวมถึงภายในพรรคประชาชนกัมพูชาและภายนอกพรรคประชาชนกัมพูชาด้วย นักวิเคราะห์ต่างๆได้มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ขณะนี้นายฮุนเซนกำลังใช้อำนาจและอิทธิพลของเขาขัดขวางพรรคการเมืองใดๆที่กำลังจะแข่งขันกับนายฮุนมาเนตซึ่งเป็นทายาทการเมืองหมายเลขหนึ่งของเขา ซึ่งล่าสุดพรรคแสงเทียนซึ่งเป็นคู่แข่งกับพรรคประชาชนกัมพูชาของนายฮุนเซนก็ได้มีการถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ ทางด้านนายคิมซกซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังของกัมพูชาได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า แผนการถ่ายโอนอำนาจดังกล่าวที่นายฮุนเซนกำลังปูทางให้กับลูกชายของเขาในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้นายฮุนมาเนตกลายมาเป็นผู้นำที่เข้มแข็งและเขาก็จะไม่สามารถนำกัมพูชาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ โดยเฉพาะการใช้แนวทางมอบมรดกทางการเมืองจากบิดาสู่บุตรในแนวทางที่ขี้ขลาดเช่นนี้ ซึ่งนายคิมซกมองว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การแตกแยกในชาติและมันก็อาจจะเป็นความเลวร้ายกว่าเดิมอีกในอนาคต คิมซกยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า นายฮุนเซนรู้อยู่แก่ใจว่าลูกชายของเขามีเพียงแค่ใบปริญญาแต่ว่าเขานั้นไม่มีความสามารถทางการเมืองที่จะควบคุมสถานการณ์ที่วุ่นวาย ดังนั้นก่อนที่นายฮุนเซนจะมีแผนโอนอำนาจให้กับลูกชายของเขานายฮุนเซนจึงได้มีการทำลายฝ่ายตรงข้ามและรวมถึงฝ่ายต่อต้านทั้งหมดที่เขามองว่ามีความแข็งแกร่งทั้งภายในพรรคประชาชนกัมพูชาเองและรวมถึงพรรคฝ่ายค้านด้วย และนอกจากนี้นะครับทางดร.เซงสารีนักวิชาการด้านการพัฒนาสังคมของกัมพูชาได้มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการโอนมรดกทางการเมืองจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกที่นายฮุนเซนกำลังทำอยู่ในขณะนี้นั้น สิ่งเหล่านี้มันมักจะเกิดขึ้นเฉพาะในประเทศที่ปกครองโดยเผด็จการแต่ว่าสถานการณ์ดังกล่าวก็กลับมาเกิดขึ้นในกัมพูชาซึ่งปกครองในระบอบประชาธิปไตย นายเซงซารียังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ความพยายามของนายฮุนเซนดังกล่าวนี้เกิดจากการที่เขานั้นรักลูกของเขามากจนเกินไป ซึ่งทำให้นายฮุนเซนทำทุกอย่างตามอำเภอใจ เพื่อเป็นการปูพรมแดงทางการเมืองให้กับลูกชายของเขาได้เดิน ดร.เซงซารียังได้กล่าวต่อไปครับว่า สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับการปูพรมให้เด็กๆเดิน ซึ่งมันแตกต่างจากฝ่ายตรงข้ามกับเขาที่ต้องพบเจอกับความยากลำบากเป็นจำนวนมาก และการถ่ายโอนมรดกทางการเมืองจากพ่อสู่ลูกนี้ มันเป็นหนึ่งในความผิดพลาดของนายฮุนเซน ที่นายฮุนเซนมองว่าอำนาจทางการเมืองหรือว่าบทบาททางการเมืองนั้น เป็นมรดกตกทอดส่วนตัวของครอบครัวตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ทางด้านนายฮุนมาเนตได้เคยลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตของพรรคประชาชนกัมพูชา โดยมีบิดาของเขานายฮุนเซนหนุนหลัง แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในทุกศึกใหญ่ของการเลือกตั้ง โดยในเดือนธันวาคมปี 2022 ที่ผ่านมา พรรคประชาชนกัมพูชาได้มีการเลือกฮุนมาเนตเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป โดยการโหวตภายในพรรคประชาชนกัมพูชาดังกล่าว ไม่ว่าใครจะชอบนายฮุนมาเนตหรือว่าไม่ชอบเขาก็ตาม เจ้าหน้าที่ของพรรครัฐบาลทุกคนจะต้องถูกบังคับให้ยกมือเพื่อสนับสนุนนายฮุนมาเนต ซึ่งนั่นมันทำให้เขาชนะการแข่งขันภายในพรรคซึ่งเป็นการแข่งขันแบบไม่มีคู่แข่ง และนอกจากนี้นะครับ การเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้ นายฮุนเซนได้มีการเสนอชื่อนายฮุนมาเนตให้เป็นผู้สมัครอันดับที่ 1 ในเขตเลือกตั้งพนมเปญ ซึ่งการเลือกตั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งของกัมพูชาได้มีการถอนสิทธิ์การเลือกตั้งของพรรคแสงเทียน ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเพียงพรรคเดียวของกัมพูชาในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งของกัมพูชาได้มีการให้เหตุผลว่าพรรคแสงเทียนไม่มีเอกสารที่ถูกต้องในการเข้าสมัครรับเลือกตั้ง และนอกจากนี้นะครับ นักวิเคราะห์บางรายยังได้มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ขณะนี้นายฮุนเซนได้มีการผลักดันลูกชายของเขาให้มีการพบปะกับประชาชนและรวมถึงภาคธุรกิจในเวทีต่างๆเกือบจะทุกวัน โดยนักวิเคราะห์ได้มีการมองว่านายฮุนมาเนตไม่สามารถมีปากมีเสียงเหมือนกับพ่อของเขาหรือว่านักการเมืองรุ่นเก่าๆคนอื่นได้ โดยทุกครั้งระหว่างที่นายฮุนมาเนตได้มีการพูดถึงเรื่องการเมืองในแต่ละครั้งนั้น นายฮุนมาเนตจะไม่กล้าแม้แต่จะถ่ายทอดสดคำพูดของเขาผ่านสื่อต่างๆ โดยนายฮุนมาเนตทำได้เพียงแค่ตัดวิดีโอสั้นๆ หรือว่าวิดีโอที่มีความยาว 10 นาที เพื่อโพสต์บน Facebook เท่านั้น โดยวิดีโอต่างๆเหล่านั้นนะครับฮุนมาเนตไม่ได้มีการนำเสนอมุมมองที่ใหม่ๆหรือว่าโดดเด่น สิ่งที่เขาทำก็คือการยกย่องความสำเร็จของผู้นำประเทศซึ่งก็คือบิดาของเขา โดยเฉพาะสิ่งที่นายฮุนมาเนตมักจะย้ำอยู่เสมอก็คือเรื่องของความสงบและสันติภาพ ซึ่งนายฮุนมาเนตมักจะพูดเสมอว่าสิ่งเหล่านี้คือมรดกของสมเด็จเตโช ซึ่งนอกเหนือจากความก้าวหน้าทางด้านการเมืองของนายฮุนมาเนตแล้วนะครับ ความก้าวหน้าทางด้านการทหารของนายฮุนมาเนตเองนั้น ล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานายฮุนมาเนตได้รับการเลื่อนยศเป็นนายพลสี่ดาวอย่างเป็นทางการ โดยในการเลื่อนตำแหน่งดังกล่าว ทางด้านพลเอกเตียบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ได้เป็นประธานในพิธีดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งสำหรับการถ่ายโอนอำนาจดังกล่าว จากนายฮุนเซนวัย 71 ปี สู่ลูกชายของเขาวัย 46 ปีนั้น ครั้งหนึ่งนายฮุนเซนได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า การสนับสนุนบุตรชายตัวเองในทางการเมืองนั้น ประเทศญี่ปุ่นก็มีตระกูลทางการเมือง เช่น ตระกูลอาเบะที่ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมืองมาหลายชั่วอายุคน อย่างไรก็ตาม การสนับสนุนนายฮุนมาเนตให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของกัมพูชานั้น มันก็ไม่ได้แปลว่าเขากำลังสร้างตระกูลการเมืองขึ้นมาในกัมพูชา เพราะถ้าหากนายฮุนมาเนตจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ก็จะต้องมาทางกระบวนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งสำหรับอนาคตทางด้านการเมืองของนายฮุนมาเนตนั้น ถือว่าสดใสเป็นอย่างมาก โดยจากอำนาจของพ่อของเขา และรวมถึงอำนาจของตัวเขาเองที่มีอยู่ในกองทัพกัมพูชาในปัจจุบัน โดยนายฮุนเซนได้เคยมีการกล่าวไว้ว่าพรรคประชาชนกัมพูชาของเขาจะปกครองกัมพูชาไปอีกนับร้อยปี ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจะต้องรอถึงชาติหน้า หากจะต้องการขึ้นมาครองอำนาจแทนเขา โดยเขาจะอยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศจนรู้ตัวว่าเขาควรหยุด แล้วหลังจากนั้นจะมีการถ่ายโอนอำนาจให้กับทายาททางการเมืองของเขา ซึ่งก็คือนายฮุนมาเนตต่อไป ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ